สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Vrfriends มีงานฝ่ายผลิตมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ งานนี้จะรับผู้หญิงหรือทอมค่ะ เป็นงานของบริษัทขนมไทยกูลิโกะจำกัดนะคะ เป็นงานผลิตขนม ทำงานในห้องแอร์ ส่วนใหญ่เป็นงานสายพานค่ะ งานนี้ค่ะรายได้รวมต่อเดือนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาท โดยเงินจะออกทุกวันที่ 20 ของเดือน และมีเงินเบิกได้ 5,000 บาททุกๆวันที่ 5 ของเดือนค่ะ ทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ มี OT 2 แรงวันเสาร์และวันหยุด การเข้ากะงานจะมี 2 กะนะคะ เปลี่ยนกะทุก 1 สัปดาห์ กะเช้าจะเป็นเวลา 7:30 น.ถึง 16:30 น.และกะดึกเวลา 20 น.ถึง 5 น.ค่ะ งานนี้เขามี OT ทุกวัน รายละเอียดในส่วนรายได้และสวัสดิการค่ะ มีค่าแรง 331 บาทต่อวัน OT วันละ 3.1 ถึง 4.30 ชั่วโมง ตกรายได้ OT คือ 196 บาทถึง 279 บาทต่อวัน OT วันหยุดได้ 2 แรงคือ 650 บาทต่อวัน ค่ากะดึก 40 บาทต่อวัน มีค่าอาหาร 30 ถึง 60 บาทต่อวัน ข้าวฟรีมีโรงอาหาร ค่าเบี้ยขยัน 750 บาทต่อเดือน และมีวันหยุดตามประเพณี 18 วันต่อปี มีกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนค่ะ ในส่วนของสายรถรับส่งนะคะ จะมีรถรับส่งพนักงานฟรี สายจะมีดังนี้ค่ะ คือจะมีสายโซนปทุมธานีกับนนทบุรีนะคะ สายโซนปทุมธานีนะคะ จะมีจุดดังนี้ค่ะ รถบัสสายคลอง3คลองหลวงเชียงราก รถบัสสายคลอง4ธัญญะถนนซ่อมสร้าง รถตู้สายสามโคก รถบัสสายซอยรัตนะบริดสโตน รถบัสสายปั๊มน้ำมันเอสโซรังสิตหอพักโปรเกรส รถตู้สายพระอินทร์นวนครฟีลาเมนต์ รถตู้สายสวนสมเด็จบางคูวัด รถตู้สายตลาดปทุมธานี เทคนิคปทุม รถตู้สายคลองเปรม ปากทางบ่อนไก่ สายโซนนนทบุรีนะคะ จะมีรถบัส 5 แยกปากเกร็ดถึงเอื้ออาทรฐานเพชรค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้สมัครงานนี้ค่ะ รับเพศหญิงทอม วุฒิการศึกษามัธยม 3 กศน.ขึ้นไป อายุ 18 ถึง 38 ปี 11 เดือน คนที่สายตาสั้นใส่แว่นได้นะคะ มีรอยสักนอกร่มผ้าได้นิดหน่อยค่ะ ขอคนพร้อมยืนทำงานและเข้ากะได้ ยินดีรับคนเก่า ตรวจโรคที่โรงงานวันที่นัดอบรมงาน หรือมีใบรับรองตรวจโรคภายใน 7 วันก่อนเริ่มงานค่ะ เพื่อนๆที่สนใจสมัครงานนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0818275723 ติดต่อพี่หนึ่งบูธบางกะดีค่ะ สถานที่ทำงานนะคะ บริษัทไทยกูลิโกะจำกัด สถานที่อยู่สวนบางกะดี จังหวัดปทุมธานีค่ะ งานนี้สมัครผ่านบริษัท Job Center Service จำกัดค่ะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้หรือชอบงานประเภทนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆของช่อง Vrfriends ด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ